สนับสนุนโดย Attack Easy สะอาดชัวร์ไม่เปลืองแรงขยี้ กาแฟบัดดี้ดีนสลิมสเลน จิบบัดดี้ดีนสลิมสเลน สีเทอร์โบมาแรงแซงทุกสี
หน่อย
อะไรวะ
ขอถามอะไรหน่อยได้ไหม
ถามมาเหอะ
เออมีนกพิราบบินผ่านมานายพรานยกปืนยิงแต่ยิงไม่โดน นกพิราบทำไมตกมาตาย
อ๋อมันหลบลูกปืนแล้วบินถลาไปชนต้นไม้เลยตกมาตายไง
ไม่ใช่
เพราะอะไรถึงตกมาตาย
มันตกใจเสียงปืนเนี่ยเอาปีกอุดหูลืมบินแล้วตกมาตาย
อ้าวแล้วทำไมอีกาถึงตัวดำ
เอาเป็นธรรมชาติของมันอีกามก็ต้องตัวดำถ้าเป็นสีเหลืองสีแดงสีเขียวก็เป็นนกแก้วสิวะ
ไม่ใช่
อะ
สาเหตุที่อีกาตัวดำเพราะว่ามันไว้ทุกข์ให้นกพิราบแกที่ตกมาตายไง
โอ้โห
นะครับนะครับ กาอะไรมีห้าเสียง
โอ้ยกาเวา
เออ
ผิดครับ
กาอะไรมีห้าเสียง
กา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 
เคยเรียนด้วยนะเนี่ย
ตกภาษาไทยอะสิ
อยากทายบ้างสิท่า แล้วทำไมนกตะกุมถึงหัวล้าน
อ๋อก็มันบวชหน้าไว้ให้นกพิราบที่ตกมาตายไงล่ะครับ <laughs> ไปแม่
สนับสนุนโดย ยาริสสีดวงทวารหนักตราใบห่อมีชนิดเม็ดและชนิดแคปซูล คอตตอนบริสุทธิ์แบบไม่มีรอยต่อพรีเมียร์ซาติน พัดลมมิราประหยัดไฟเบอร์ห้า กาแฟมอคโคนาทรีโอเอสเปรสโซ ฉลาดซื้อฉลาดสวยด้วยอารอน
เออผู้ชายที่เข้ามาจีบลูกข้าแต่ละคนเนี่ย
ครับ
เขายังไม่เห็นว่ามีใครดีสักคน
ใช่ครับ
เออลูกก็โตเป็นสาวแล้วน่าเป็นห่วงมันจะมีใครสักคนนะที่จะมาเป็นลูกเขยข้า ไม่ใช่มึงไม่ใช่มึง
ครับ
นะไอ้มัน
ผมจะออกไปว่าไม่ใช่ผมนะครับ
เออ
ครับ
นะ
ดังนรกชังหรือสวรรค์แกล้ง แกล้งทรมาน ให้ฉัน ได้เจอ
เกลียด สุดท้ายต้องเจอ แล งเธอดับชู
สวัสดีครับคุณนายดาวครับ
เอ้า คุณประจวบ
ครับผม
มาได้เวลาพอดีส่งดอกมาก่อนแล้วกัน
คุณดาวครับเรื่องเป็นหนี้ผมก็รู้แต่คุณเบาๆสิครับคนที่มากับผมเขาไม่รู้ครับ
อ๋อ
เออเรื่องเป็นหนี้อ่ะสิบปีใช้ก็ไม่สายนะครับ
โอ้โหผมว่าใช้สักปีนี้ไม่ดีกว่าแล้วครับ
มันนานไป
คุณดาวครับ คุณก็รู้นี่ครับว่าของผมนะทรัพย์สมบัติเนี่ยผมมีไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
รถสิบล้อเนี่ย มีไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่ ที่ท่าเรือ
เป็นไง
เรือประมงเนี่ยผมก็มีไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่
โอ้โห
โรงงานสับปะรดที่ปรานบุรีเนี่ย
ครับ
ผมก็มีไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่
แล้วนี่รวมกันทรัพย์สมบัติของแกเท่าไหร่
ก็ไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่
อ้าว แล้วมันมีหรือเปล่าล่ะครับเป็นหนี้มันก็ต้องใช้นะครับ
มันก็ต้องใช้นี่ครับ
ผมใช้แน่ครับ แต่ คุณดาวครับ คุณดาวเห็นใจผมนะครับ
อ้าว
ผมไม่มีปัญญาใช้หนี้คุณดาว แต่ถ้าผมเอาเงินมาใช้หนี้คุณดาวหมดเนี่ยผมก็ต้องลำบาก ข้าวจะกรอกหม้อก็ไม่มี พ่อกับแม่ผมก็แยกทางกัน
พ่อกับแม่เลิกกันเลยเหรอ
พ่อไปตลาดแม่ไปวัด พ่อไปตลาดก็ไม่มีเงินที่จะซื้อกับข้าว
โอ้โห
แม่แม่จะไปวัดก็ไม่มีเงินที่จะไปทำบุญ
อ้าวแล้วไปทำไมวะน่ะ
ไปหาพระ
ผมเห็นใจคุณ
ครับ
แต่สิ้นเดือนคุณต้องเอาดอกมาให้ผม
ดอกไม้จันทร์เดี๋ยวผมเอาไปให้วันเผาเลยครับ
ครับ นั่นไง
อย่ามาตลกอย่ามาตลก
นี่ก็เป็นอะไรกันเนี่ย
นี่เหรอคะร้านวนิดาที่เขาบอกล่ำลือกันว่าชุดตัวอย่างแรงเลยนะกากะ ดูชุดนี้สิกากะจะใส่ไปได้อย่างไรคะสีน้ำเงินเสื้อสีแดง แก่มากๆเลยนะกากะ
เหรอคะชุดนี้แก่มากเลยเหรออืมแต่มองแล้วก็เหมาะกับคนแก่อย่างคุณนะกากะ
เหรอไอ้หน้าละอ่อนไอ้หน้าขาวใจหน้าเด็ก
หน้าขาวใสหน้าละอ่อนหน้าเด็กดูมันด่าเจ็บมากเลยอีบ้า
นี่นี่นี่
ทำไม
อย่าไปทะเลาะกับลูกค้าสิทำไมจะตบ
อย่าทะเลาะกับลูกค้า
ฉันเหรอฮะสภาพเสื้อตัวนะ มันใจเหลือเกินนี่เธอกล้าทำของฉันเหรอฮะเธอคิดว่าร้านของเธอนี่เสื้อสวยมากมากมายเลยแหละล่ะกา
อะไรมากมากมากมายอะไรฮะ
ดูนะชุดแต่ละชุดใส่มาได้อย่างไรแกก็แก่อีบ้านโลก
เอาล่ะถ้าคุณพูดถึงขนาดนี้แสดงว่าคุณไม่ชอบชุด ที่ร้านนี้ตัด
ถูกต้อง
เอาอย่างนี้ไหมคะคุณขาเดี๋ยวทางร้านเราเนี่ยนะคะจะมีโปรโมชั่นพิเศษให้ตัดชุดใหม่ให้เลยให้ฟรีๆไม่คิดตังค์เอาไหม
ว้าว จริงเหรอคะ
จริงค่ะ
ฉันชอบของฟรีค่ะ
ดีไหมคะถือว่าเป็นของสมน้ำหน้าคุณให้
ดีค่ะ
สมนาคุณ
โอเคนะคะอ่ะเดี๋ยวมายืนตรงนี้เลยค่ะนะคะ
ของฟรี
อุ้ยตายแล้ว สภาพตัวอย่างนี้นี่ใช้ใส่วัดไม่ถนัดนะคะหุ่นอย่างคนนี่ต้องวัดเป็นศอกอ่า ยืนวัดเป็นศอกไม่ค่อยถนัดอะนั่งลงได้ไหมคะ
นั่งเหรอคะต้องนั่งเหรอคะ
นั่ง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  นั่งตรงนี้ค่ะนั่งนี่
ได้ของฟรีด้วย
เออได้ของฟรี ค่ะ โอ้ยนั่งก็วัดเป็นศอกไม่ถนัดอะค่ะนอนได้ไหมคะ
อ๋อนอนนอนเลยครับ
นอนเลย
นอนเหรอคะ
นอนเลยครับ
นอนนอนเหยียดตรงๆนอน
ขอนอนค่ะ
นอนนอนเสิร์ฟอันนี้เลยค่ะ
อะไร
เดี๋ยววัดตัวก่อนนะคะ มัดเลยนะคะหนึ่ง สอง
ไม่เชียร์
สาม สี่โอเคค่ะวัด
อ่ะคุณหนูครับเดี๋ยวผมช่วยจดให้นะครับ
โอ้ โอเคเมื่อกี้วัดศอกตามความยาวสี่ศอกนะคะทีนี้เหลือตามความกว้างนะคะความ
ค่ะ
ว่าง
กว้างเดี๋ยวพลิกตัวนิดนึงค่ะ วัดความกว้างนะคะ
ค่ะ
ความกว้างนี่ศอกหนึ่งน่าจะได้เอ๊ะแต่ว่าเดี๋ยววัดไว้สักศอกครึ่งแล้วกันนะเผื่ออืดนะ
พอไหม
เออ
อ่าดีครับศอกครึ่งนะครับ
คือโอเค
ยาวสี่ศอกกว้างศอกครึ่ง
ยาวสี่ศอกกว้างศอกครึ่ง
กลับฮะกลับกลับกลับ
จดด้วยนะคะ
ครับครับ
กลับมากลับมากลับมา เอ่อไอข้างในที่จะบุเนี่ยนะคะจะเอาบุเป็นโฟมหรือว่าเป็นผ้านวมดีคะ
อ๋อเอาเป็นป้านวมดีกว่ากะมันจะได้นุ่มๆนะกะกะ
อ่า
อะไร กล้าได้อย่างไรนี่ที่มาทำกับฉันอย่างนี้นี่
อ้าวก็นี่ไงวัดความยาวสี่ศอกความกว้างศอกครึ่งเผื่ออื่นแล้วก็ข้างในบุผ้านวม
นี่ฉันมาวัดเสื้อผ้าไม่ได้มาวัดโลงศพนะกะกะ เป็นอะไรเอาเป็นยามอง
นะ
นี่ ปากนี่อย่างนี้นะกะกะ
ทำไม
ต้องละตบล้างน้ำสักทีละกะ
อ่ะ
โอ้โห
ประจวบขอโทษนะคะไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ
ขนาดไม่ได้ตั้งใจนะเอาสแมงวิ่งพลาดหมด
ขอโทษเป็นอะไรไหมคะ
ครับครับไม่เป็นไรครับ
ยังไง
เอาเป็นว่าเดี๋ยวพวกผมกลับก่อนดีกว่านะครับ
เอาแล้วฝากไว้ก่อนนะคะ
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
อย่าลืมมาส่งดอกด้วย
ได้ครับ
ระวัง
ทำไมเจอลูกค้าอย่างนี้ก็ไม่เข้าใจเลยค่ะทำไมคุณคุณคุณท่านเห็นทำไมเห็นอย่างนี้ไม่กัดมาเลยล่ะคะ
กัดยังไงแล้วไม่ใช่หมา
ดูสิครับเพราะว่าคุณท่านเป็นหมาอีกแล้วครับ
กูรู้แล้ว
ใจเย็นๆนะเดี๋ยวอำไพไปพักหลังร้านก่อนเดี๋ยวตรงนี้ฉันดูแลเอง สงบสติอารมณ์นะไปล้างหน้าล้างตาก่อนไป
ได้
คุณพ่อคะดูแลอำไพด้วยนะคะ
ครับเชิญครับคุณอำไพครับ
ทะเลาะกับลูกค้าทำไมก็ไม่รู้
โอ้ย
ขอโทษนะคะไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ
ขอโทษอะไรไม่แย่ไม่ได้รูหูเลยล่ะฮะ สวยซะเปล่าจะซุ่มซ่ามทำอะไรไม่ดูตาม้าตาเรือ
อ้าวพี่พูดงี้ออกไปเลยดีกว่าร้านนี้ไม่รับบริจาคอะไรทั้งนั้นออกไปไปไป
นี่จะบ้าเหรอนี่ทหารมาไม่ใช่มูลนิธิ คุณชื่ออะไรอ่ะ
ทำไมต้องบอก
ชื่ออะไรคุณชื่ออะไร
ปะอ่านชื่อร้านสิ
อ๋อที่เจ้าของร้านคุณชื่อวนิดาเหรอ
ใช่
อุ้ยวนิดาหรือวนิดำเนี่ยเหรอ ผมมารับแฟนผมแฟนผมเขาบอกว่าจะมาที่ร้านตัดเสื้อวนิดา
มีแฟนด้วยเหรอ
นี่คุณขาได้ยินว่าจะมารับแฟนเหรอคะ
ครับ
สงสัยอะไรคะ
สงสัยอะไรครับ
นี่ใครครับ
พ่อ
ลูกสาวผมครับ
หน้าคุ้น
เฮ้ยคุณเคยเห็นผมที่ไหนครับ
อ๋อนึกออกแล้ว หน้าคุณเหมือนบ๊วยเค็มครับบ๊วยเค็ม
ไม่เหมือนดาราล่ะครับ
นึกว่าจะเหมือนติ๊กเจษฎาพรอะไรอย่างนี้
นี่คน ว่างไหม
ทำไมทำไมทำไมครับ
ทำไม
ฟิลิเวิร์นเขาต้องการ
ต้องการอะไร
ว่ายีราฟเขาขาดไปตัวนึง
ออกไปเลย
เหมือนบ๊วยเค็มมากคุณเหมือนมาก
ครับเขาหน้าเขาว่าหน้าคุณเหมือนมวยป่วยนะครับ
กูรู้แล้ว
แหม
ตอบย้ำตลอดเลยไอ้มั่ง
แต่เท่าที่ดูที่สังเกตว่าไปก็ หล่อจังเลยอ่ะ
ไม่เห็นจะหล่อเลย
นั่นทหารม้านะครับคุณผู้หญิง
ดีใจ
จะได้เจออีกไหม
ข้าหนักใจแล้วเกิน
ครับผมคุณ
ผู้ชายที่มาจีบลูกข้าแต่ละวันแต่ละวันนี่แต่ละคนแต่ละคน มันถูกใจละยากเหลือเกิน
มันหาดีไม่ได้
ใช่กลัวว่าวันข้างหน้านี่ลูกข้าจะไปได้ไอ้พวกไม่มีศักดิ์ศรีไม่มีเกียรติยศมาเป็นคนรักอะสิ ข้าละหนักใจมันจะมีผู้ชายดีๆสักคนไหมเนี่ย
ชักพา ดลให้มาพบกันทันใด ก่อนนี้อยู่กันแสนไกลพรหมลิขิต
ก่อนบ่ายคลายเครียด สนับสนุนโดย ชาตรามือชาดีๆสำหรับคุณเข้มข้นหอมอร่อยถูกใจผู้ดื่มดื่มทุกวันได้ประโยชน์ทุกวัน ทิ้งผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรรสชาติดีมีประโยชน์ราคาย่อมเยาซื้อได้ที่บิ๊กซีและคาฟูทุกสาขา เพิ่มคุณประโยชน์ให้กาแฟถ้วยโปรดของคุณด้วยกาแฟพลอยใสจากพลอยใสเฮลท์แคร์ ยาดองเหล้าตราเสือสิบเอ็ดตัวชนิดน้ำบำรุงร่างกายยาดองเหล้าตราเสือสิบเอ็ดตัวบำรุงโลหิต เมื่อไอใช้ยาแก้ไออาปาเช่สัญลักษณ์รูปคนป่าอาปาเช่
ในขณะที่ หญิงสาวแสนสวย ได้นอนเปลือยเปล่า ไม่มีอาภรณ์สักชิ้นติดตัว เธอนอนราบไปกับเตียงนอนของเธอ มือของเธอได้ลูบไล้ไปตามแผ่นหลังลงไปยังก้นกก และไซเข้าไป หลังจากนั้นเธอได้เอานิ้วชี้เข้าไปในปากและเธอก็ได้กัด
แม่ แม่พิสมัยพอเถอะแม่จะอ้วก
อ้าว
เอาแค่ถูไปถูมาพอแม่กำลังได้ feel
คุณแม่ หลังจากที่เธอ
อ้อ
กำลังนอนให้ชายหนุ่มเอาน้ำแข็ง
อา
ถูไปที่แผ่นหลังนั่นเองเป็นเวลาที่จันดารา
อา อา
ใกล้แล้ว
ฮะ
เธอใกล้จะบรรลุ
อา
เธอใกล้จะไปถึง
อา
คุณแม่ คุณแม่ นี่คุณแม่ถ้าคุณแม่เป็นนักกีฬาในคู่แข่งต้องกลัวแม่แน่ๆเพราะแม่เป็นตัวเก่งนี่ไง
รู้ได้ไง อ้า โอ้ยตายแล้วทำไมมาขัดจังหวะแม่อย่างนี้พ่อใหญ่
ไม่เป็นไรครับ
แม่ฟังหนังสือธรรมะจากหนูพิสมัยอะสิแม่กำลังจิตใจแม่ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวจิตวิญญาณของแม่ออกจากร่างแม่กำลังจะละสังขาร
จะบ้าเหรอแม่ ละสังขารนี่มาลาจากโลกไปแล้วนะ
แม่คือแม่กำลังจะปลงได้แล้วอะลูก
หนังสืออะไรนะครับ
เออหนังสือธรรมะค่ะ
หนังสือธรรมะ
ธรรมะสภาพเมื่อกี้ถ้าเกิดผมมาไม่ทันแม่คงต้องทำร้ายตัวเองแน่เลยอะ
บ้าเหรอลูกพูดอะไรนะพ่อใหญ่
พี่สมัยกำลังอ่านหนังสือธรรมะให้คุณแม่ฟังจริงๆนะคะ
ธรรมะเกิดจากอะไร
ธรรมะเกิดจากอะไรครับ
เกิดจากใจไงลูก
แล้วคุณแม่มีธรรมะในใจด้วยเหรอครับ
ทำไมพ่อใหญ่พูดกับแม่แบบนี้นี่ว่าแต่ว่าพ่อใหญ่ทำไมมาช้าจัง คู่มั่นของพ่อใหญ่เขามานั่งรอตั้งแต่เช้าแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมถามจริงนะนะ
แม่พิสมัยอ่ะ
อันนี้ ที่จริงๆเขาดวงตาเล่นใช่ไหมครับ
ใช่
ไฟเขามีเม็ดเดียวนี่ทำไมขนมาซะเยอะแยะเลยล่ะครับเนี่ย
กลัวคนทางบ้านเขาไม่รู้ว่าเป็นดวงตา คู่มั่นหนูไงลูกพ่อใหญ่
อืมพี่สมัยมารอคุณพี่ตั้งแต่เช้าแล้วนะคะอ่านหนังสือจนจะบรรลุไปกับคุณแม่อยู่แล้วอ่ะ ดูสิไม่เห็นใจพี่สมัยบ้างเลยอ่ะให้พี่สมัยมารอตั้งนานอ่ะพี่อ่ะเออาเออาอะไรก็เห็นม้า ดีกว่าพี่สมัยพี่สมัยไม่เข้าใจเลยทำไมคุณพี่อ่ะรักม้าชอบม้าอะไรนักหนาก็ไม่รู้อ่ะ
อันนี้จะไปโทษพ่อใหญ่ก็ไม่ได้หรอกลูกคือดวงของพ่อใหญ่เนี่ยไปให้หมอพระดูมาพ่อใหญ่เนี่ยจะอะไรก็แล้วแต่ต้องเกี่ยวกับม้าทั้งนั้นเลย
ใช่คือผมผูกพันกับม้า
จริงๆแล้วหมายกำหนดการเนี่ยพ่อใหญ่เนี่ยนะจะต้องคลอดปีมะเสง ก็ไม่ยอมแม่เนี่ยไม่ยอมแม่ก็อั้นเอาไว้
อันอันยังไงอะคะ
แม่เอาลิ่มตอกไว้ลูก จนพอถึงปีมะเมียปั๊บก็ถึงคลอดพ่อใหญ่ได้ออกมา
ครับ
โอ้โหคุณพี่นี่ชอบม้าจริงเลยนะเกิดปีอื่นก็ไม่ได้ต้องเกิดปีมะเมีย
อะไรอะไรก็ ครับผมผมเป็นคนที่ชอบม้ามากครับ
อืมแล้วไอ้เรื่องชอบม้านี่นะคะคุณแม่
ทำไมจ๊ะ
พี่สมัยเบื่อมากเลยอะ
เบื่อเรื่องอะไรล่ะ
ก็ ขนาดเมื่อวานนี่สิคะพาพี่สมัยไปกินดินเหนียวอะ
ดินเนอร์
ดินเนอร์
พอกินดินเนอร์เสร็จปุ๊บก็ไปฟังเพลงกันขนาดฟังเพลงนะคะคุณแม่ก็ขอแต่เพลงอาภพรอาภพรน่ะ
เพลงอะไรลูก
ชอบมาชอบมารูปร่างหน้าตาอย่างเงี้ยถามหน่อยสิพี่ชอบมาชอบมาชอบมาดูสิคะคุณแม
ก็
่
ทำไงได้ล่ะครับก็ในเพลงมันมีม้านี่ครับ
พี่จะบอกว่าไม่เอาแล้วเบื่อเพลงนี้เบื่อเพลงนี้มีแต่ม้ามามาเปลี่ยนเพลงได้ไหมก็เปลี่ยนเพลงอีก
ครับ
ของใครลูก
ไปขอเพลงของติ๊กชิโร่
เออก็ทันสมัยดีด้วยลูกมันร้องยังไงล่ะ
มาสิมามาจอยกันจอยกันมาสิมามาจอยกันจอยกัน
โอ้โห หน้าด้านเนอะ
ประจักษ์ใช่ไหมคะ
มึงอะหน้าด้าน
คุณแม่
ร้องมาได้ยังไงมาสิหมามาช่วยกันมันมีที่ไหนโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมทักทายสวัสดีค่ะตาทวด
ไม่ทวดไหนล่ะ นี่มนตรี
อ๋อนั่นพ่อมนตรีเหรอลูก
มนตรีนั่งก่อนสิ
ครับผม
เออมานั่งก่อนนั่งก่อนเอ้าแล้วมาทำไมอีกล่ะ
ครับ
เออคือมนตรีเขาจะมาทานข้าวที่บ้านเราครับ
ทานข้าวอีกแล้วเหรอ
ครับแต่เดี๋ยวก่อนนะฮะ แต่พี่ขอโทษนะที่ปล่อยให้รอนาน
ไม่ต้องเลยอ่ะ
ก็รู้ว่าพี่ชอบม้า
นี่ถ้าชอบม้าจริงอ่ะทำไมพี่ประจักษ์ไม่ตัดผมม้าด้วยล่ะคะ ลองนึกดูสิคะถ้าพี่ไว้ผมม้า <laughs> มันจะดูดี แหม
ชื่ออะไรนะลูก
มนตรีครับ
เอาทำไมมาทานข้าวที่นี่อีกแล้ว
ครับผมชอบครับ
ชอบยังไงแล้วหนูมาทานที่นี่สามปีกว่าแล้วนะลูก ทำไมล่ะลูกข้าวที่บ้านหนูไม่มีเหรอ
ข้าวมีครับแต่ว่าหม้อหุงข้าวเสียครับ
ก็ข้าวถุงข้าวห่อเขาก็มีขายนี่ลูก
ก็กับข้าวที่บ้านคุณแม่อร่อยนี่ครับ
ติดใจฝีมือแม่ละสิ
แหมคุณแม่จะบ่นอะไรนักหนามาทานสามปีผมก็ไม่ได้ทานอะไรมากมายแค่มื้อละจานมื้อละจานเท่านั้นเองครับ
จานแบ่งเนี่ยแหละลูก
จานดาวเทียมครับ
เอ๊ะ เออว่าแต่ว่าเจ้าคุณพ่อหนูไปไหนแล้วลูก
พ่อผมสบายแล้วครับตอนนี้ไปรับราชการอยู่ที่ นราธิวาส
โอ้คนจะเลื่อนตำแหน่ง
สูงขึ้นสูงขึ้นเลยครับ
ไปเป็นผู้บัญชาการเหรอ
เก็บรองกองครับ
ลองครับ
แล้วก็คอยดูข้าศึกด้วยครับ
เอาละไอ้ที่ว่าตำแหน่งสูงขึ้นนี่หมายความว่าไง
ต้องปีนขึ้นไปเก็บครับมันอยู่ยอดครับ
อ๋อ เออหนูเป็นเพื่อนพ่อประจักษ์ใช่ไหม
เป็นเพื่อนครับ
ครับ
เอา เขาเขามีดาวแล้วหนูไม่มีดาวเหรอลูก
อ๋อเมื่อก่อนมีดาวครับ
เออ
คราวนี้ไม่ได้ผ่อนเขาเลยยึดไปครับ
เฮ้
อ้าวนี่ยึดดาวเลยเหรอ
มีด้วยเหรอ
ครับผมครับผม
อ๋อเออเดี๋ยวกินข้าวบ้านแม่นะ
ครับคุณแม่
ดีดีมากวันนี้แม่ทำต้มเปรตลูก
อ่านี่